หากคุณต้องการดึงดูดเงินและพลังงานดีๆในเดือนนี้โปรดฟังจนจบวันนี้ฉันจะสอนพิธีกรรมง่ายๆให้คุณทำในวันที่ สามสิบ มิถุนายนและเตรียมพบกับผลลัพธ์ที่น่าทึ่งได้เลย วางอบเชยไว้ในบ้านของคุณในวันนี้แล้วดูว่าชีวิตทางการเงินของคุณจะเริ่มเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรนี่คือความลับโบราณที่สามารถเปิดประตูสู่ความเจริญรุ่งเรืองได้อย่างไม่คาดคิด สวัสดีทุกคน ฉันหลงใหลในการแบ่งปันความรู้ที่สามารถเปลี่ยนชีวิตได้ที่นี่ในช่องเราเน้นที่การนำพิธีกรรมคาถาและแนวทางปฏิบัติทางจิตวิญญาณที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังมาใช้เพื่อช่วยให้คุณดึงดูดความเจริญรุ่งเรืองความรักการปกป้องและพลังงานดีๆเข้ามาในชีวิตหากคุณกำลังมองหาวิธีปรับปรุงพลังงานของคุณขจัดสิ่งอุดตันและดึงดูดสิ่งดีๆพื้นที่นี้สร้างขึ้นโดยเฉพาะสำหรับคุณ วันนี้เราจะมาพูดถึงบางสิ่งที่พิเศษมากนั่นก็คือพิธีกรรมอบเชยที่สามารถเปลี่ยนกระแสแห่งความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตของคุณได้อย่างสิ้นเชิงและคุณรู้หรือไม่ว่าอะไรที่น่าทึ่งยิ่งกว่านั้นอีก พิธีกรรมนี้เรียบง่ายเข้าถึงได้และทุกคนสามารถทำได้ไม่ว่าจะมีประสบการณ์หรือมีความรู้มาก่อนหรือไม่เพียงทำตามคำแนะนำด้วยศรัทธาและความตั้งใจผลลัพธ์ที่ได้อาจทำให้แม้แต่คนที่ไม่ค่อยเชื่อก็ประหลาดใจได้ ทำไมฉันถึงตื่นเต้นที่จะแบ่งปันสิ่งนี้กับคุณ เพราะฉันรู้ว่าพลังแห่งความเจริญรุ่งเรืองสามารถส่งผลดีต่อทุกแง่มุมในชีวิตของเราได้มากเพียงใดเมื่อเราสามารถดึงดูดเงินและความอุดมสมบูรณ์ได้เราไม่ได้พูดถึงแค่เรื่องการเงินเท่านั้นแต่เรากำลังพูดถึงความปลอดภัยเสรีภาพความสงบในจิตใจและความสามารถในการทำให้ความฝันของเราเป็นจริงและเชื่อฉันเถอะว่าพิธีกรรมนี้สามารถเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ได้ แต่ก่อนที่เราจะเจาะลึกรายละเอียดของพิธีกรรมอันทรงพลังนี้ฉันอยากถามคุณบางอย่างที่สำคัญมากหากคุณยังไม่ได้สมัครรับข้อมูลช่องให้คลิกปุ่มสมัครรับข้อมูลทันทีและเปิดใช้งานกระดิ่งวิธีนี้คุณจะได้รับการแจ้งเตือนทุกครั้งที่ฉันโพสต์เนื้อหาใหม่ที่เต็มไปด้วยเคล็ดลับและพิธีกรรมเพื่อเพิ่มพลังและเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณนอกจากนี้อย่าลืมกดไลค์วิดีโอด้วยวิธีนี้จะช่วยให้ฉันเข้าถึงผู้คนได้มากขึ้นและแบ่งปันความรู้นี้กับผู้ที่ต้องการ และคุณรู้ไหมว่ามีอะไรอีกในตอนท้ายของวิดีโอนี้ฉันจะให้เคล็ดลับพิเศษสุดพิเศษแก่คุณซึ่งสามารถเสริมผลลัพธ์ของพิธีกรรมนี้ให้ดียิ่งขึ้น ดังนั้นอย่าพลาดตอนต่อไปเพราะทุกวินาทีที่นี่มีค่ามากเชื่อฉันเถอะคุณจะไม่อยากพลาดส่วนนี้แน่นอน ก่อนที่เราจะไปต่อฉันอยากจะเน้นย้ำบางอย่างที่สำคัญมากทุกสิ่งที่ฉันแบ่งปันที่นี่มาจากการค้นคว้าอย่างลึกซึ้งและการเคารพต่อประเพณีทางจิตวิญญาณพิธีกรรมเหล่านี้มีพื้นฐานมาจากการปฏิบัติโบราณที่เมื่อรวมกับศรัทธาและความตั้งใจแล้วสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงในความเป็นจริงของเราได้ไม่ใช่เรื่องของเวทมนต์หรือโชคช่วยแต่เป็นเรื่องของการจัดพลังงานของคุณให้สอดคล้องกับจักรวาลและปล่อยให้ความอุดมสมบูรณ์ไหลเข้ามาในชีวิตของคุณอย่างเป็นธรรมชาติ ดังนั้นหากคุณพร้อมที่จะเรียนรู้วิธีใช้พลังอันทรงพลังของอบเชยเพื่อดึงดูดความเจริญรุ่งเรืองและโชคลาภโปรดติดตามชมต่อไปเราจะร่วมกันเปิดเผยความลับนี้และเตรียมคุณให้พร้อมสำหรับพิธีกรรมที่สามารถเปิดประตูที่ไม่คาดคิดเตรียมตัวให้พร้อมติดตามชม เราจะพูดถึงสิ่งที่กระทบกับชีวิตของผู้คนมากมายโดยตรงรวมถึงชีวิตของคุณด้วยปัญหาทางการเงินและพลังงานคุณเคยรู้สึกหรือไม่ว่าไม่ว่าจะพยายามมากเพียงใดก็ดูเหมือนว่าเงินจะไม่ไหลเวียนอย่างที่ควรจะเป็น หรือว่าแม้ว่าจะมีเงินเข้ามาบ้างแต่ก็หายไปอย่างรวดเร็วโดยไม่มีร่องรอยความรู้สึกอึดอัดหงุดหงิดและหยุดนิ่งนี้เกิดขึ้นบ่อยกว่าที่คุณคิดและมักมีหลักฐานที่ลึกซึ้งกว่าปัญหาทางปฏิบัติทั่วไป หลายคนเขียนมาหาฉันเพื่อบอกเล่าเกี่ยวกับปัญหาทางการเงินที่ดูเหมือนจะอธิบายไม่ได้บางคนรายงานว่าแม้จะทำงานหนักแต่พวกเขาก็ยังไม่สามารถก้าวหน้าในอาชีพการงานหรือได้รับการเลื่อนตำแหน่งได้คนอื่นๆบอกว่าโอกาสต่างๆมักจะหลุดลอยไปในนาทีสุดท้ายราวกับว่ามีสิ่งกีดขวางที่มองไม่เห็นที่ขัดขวางความก้าวหน้าและที่บ้านพลังงานอาจหนักหน่วงทำให้เกิดสภาพแวดล้อมที่ตึงเครียดและขาดแรงจูงใจ การปิดกั้นเหล่านี้มักเกิดจากพลังงานเชิงลบที่สะสมมาเป็นเวลานานอาจเป็นผลจากความคิดเชิงลบความกลัวความอิจฉาคนอื่นหรือแม้แต่รูปแบบจำกัดที่เราได้รับสืบทอดมาจากครอบครัวเมื่อพลังงานเหล่านี้เข้ามาครอบงำพวกมันจะสร้างสิ่งกีดขวางในกระแสธรรมชาติของความเจริญรุ่งเรืองเหมือนกับการพยายามเติมน้ำในแก้วที่รั่วไม่ว่าจะเติมน้ำลงไปมากแค่ไหนมันก็จะยังคงรั่วต่อไป แต่ข่าวดีก็คือเมื่อเราสะสมพลังงานเชิงลบเราก็สามารถชำระล้างและแทนที่ด้วยพลังงานเชิงบวกได้เช่นกันและนั่นคือสิ่งที่เราจะทำในวันนี้ด้วยพิธีกรมอบเชยอันทรงพลังนี้อบเชยเป็นมากกว่าเครื่องเทศที่อร่อยที่ใช้ในครัวจริงๆแล้วอบเชยยังมีคุณสมบัติทางเวทมนต์และจิตวิญญาณที่ได้รับการยอมรับมาหลายศตวรรษในหลายวัฒนธรรมอบเชยเป็นสัญลักษณ์ของความอบอุ่นความมีชีวิตชีวาความเคลื่อนไหวและความอุดมสมบูรณ์ซึ่งล้วนเป็นสิ่งที่เราต้องการเพื่อฝ่าฟันอุปสรรคเหล่านี้และดึงดูดความเจริญรุ่งเรือง ลองคิดดูสิเดือนมิถุนายนเป็นเดือนพิเศษถือเป็นช่วงกลางปีเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนผ่านและการเริ่มต้นใหม่ประเพณีทางจิตวิญญาณหลายๆประเพณีถือว่านี่เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมในการขจัดพลังงานเก่าๆและเตรียมพื้นที่สำหรับวัฏจักรใหม่โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันที่สามสิบมิถุนายนเป็นประตูสู่พลังงานที่ไม่เหมือนใครเป็นเหมือนหน้าต่างที่เปิดระหว่างอดีตและอนาคตช่วยให้คุณปลดปล่อยสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อคุณอีกต่อไปและดึงดูดสิ่งที่สำคัญอย่างแท้จริงเข้ามา หากคุณรู้สึกว่าชีวิตทางการเงินของคุณหยุดชะงักหรือทุกอย่างไม่ราบรื่นอย่างที่คุณต้องการจงรู้ไว้ว่าสิ่งนี้ไม่ถาวรพิธีกรรมอบเชยนี้ถูกสร้างขึ้นโดยเฉพาะเพื่อช่วยให้ผู้คนอย่างคุณเอาชนะอุปสรรคที่มองไม่เห็นเหล่านี้และสร้างพื้นที่ให้ความอุดมสมบูรณ์เข้ามาไม่สำคัญว่าคุณกำลังเผชิญกับความยากลำบากเล็กหรือใหญ่พิธีกรรมนี้สามารถปรับให้เข้ากับสถานการณ์ใดๆก็ได้ นอกจากนี้อบเชยยังมีบทบาทเชิงสัญลักษณ์ที่สำคัญนั่นคือเป็นตัวแทนของการเปลี่ยนแปลงและการเริ่มต้นใหม่เมื่อใช้ในพิธีกรรมอบเชยจะทำหน้าที่เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาและเร่งกระบวนการแสดงออกเมื่อทำพิธีกรรมนี้ในวันที่สามสิบมิถุนายนคุณจะควบคุมพลังงานอันเป็นเอกลักษณ์ของช่วงเวลานี้เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงและยั่งยืน ดังนั้นหากคุณรู้สึกว่าติดอยู่ในวังวนของความขาดแคลนหรือรู้สึกว่าการเงินของคุณไม่สะท้อนถึงศักยภาพที่แท้จริงของคุณพิธีกรรมนี้จัดทำขึ้นสำหรับคุณโดยเฉพาะพิธีกรรมนี้เรียบง่ายเข้าถึงได้และที่สำคัญที่สุดคือมีประสิทธิผลในหัวข้อถัดไปฉันจะแสดงให้คุณเห็นว่าต้องทำอย่างไรทีละขั้นตอนโปรดติดตามเพราะทุกรายละเอียดจะสร้างความแตกต่างเพื่อให้แน่ใจว่าคุณจะได้รับผลลัพธ์ที่ดีที่สุด จำไว้ว่าเราไม่ได้พูดถึงเรื่องการเงินเท่านั้นเรากำลังพูดถึงพลังงานเจตนาและการเชื่อมโยงกับจักรวาลเมื่อคุณทำพิธีกรรมนี้ด้วยศรัทธาและความชัดเจนคุณกำลังส่งข้อความอันทรงพลังไปยังจักรวาล ฉันพร้อมที่จะรับความอุดมสมบูรณ์ในทุกด้านของชีวิตและจักรวาลจะตอบสนองต่อเจตนาของเราเสมอ ตอนนี้คุณเข้าใจบริบทและความสำคัญของพิธีกรรมนี้ดีขึ้นแล้ว เตรียมตัวเรียนรู้วิธีการทำพิธีกรรมนี้ให้ชัดเจนมาเริ่มก้าวแรกสู่ความเจริญรุ่งเรืองไปด้วยกัน ตอนนี้คุณเข้าใจความสำคัญของพิธีกรรมนี้และเข้าใจว่าพิธีกรรมนี้สามารถช่วยขจัดสิ่งอุดตันทางพลังงานและดึงดูดความเจริญรุ่งเรืองได้อย่างไรมาลงรายละเอียดในทางปฏิบัติกันเลยนี่คือจุดที่คุณจะได้เรียนรู้วิธีการทำพิธีกรรมอบเชยนี้ในวันที่ สามสิบ มิถุนายนแต่ละขั้นตอนได้รับการออกแบบมาให้เรียบง่ายเข้าถึงได้และทรงพลังเพื่อให้ทุกคนสามารถทำได้โดยไม่มีปัญหา ส่วนผสมที่จำเป็น สำหรับพิธีกรรมนี้คุณจะต้องใช้วัตถุดิบง่ายๆสามอย่างเท่านั้น แท่งอบเชยหรือผง การเลือกใช้แท่งอบเชยหรือผงขึ้นอยู่กับความชอบส่วนตัวของคุณ แท่งอบเชยมีพลังงานที่เข้มข้นและสะดุดตากว่าในขณะที่ผงจะใช้งานได้จริงมากกว่าสำหรับบางขั้นตอนของพิธีกรรม เทียนสีเหลืองหรือสีทอง สีเหล่านี้เป็นสัญลักษณ์ของความเจริญรุ่งเรืองความมั่งคั่งและความอุดมสมบูรณ์หากเป็นไปได้ให้ใช้เทียนธรรมชาติหรือเทียนคุณภาพดีเพื่อย้ำถึงความตั้งใจ กระดาษสีขาวและปากกา ในที่นี้คุณจะเขียนความตั้งใจหรือความปรารถนาเฉพาะของคุณที่เกี่ยวข้องกับความเจริญรุ่งเรือง วัสดุเหล่านี้หาได้ง่ายคุณอาจมีบางส่วนอยู่ที่บ้านแล้วหากคุณต้องการซื้อบางอย่างโปรดจำไว้ว่าต้องซื้อด้วยความขอบคุณและตั้งใจเนื่องจากแม้แต่การได้มาซึ่งส่วนผสมก็มีความเกี่ยวข้องกับพิธีกรรมอยู่แล้ว ขั้นตอนทีละขั้นตอนของพิธีกรรม เลือกสถานที่ที่เหมาะสม ขั้นตอนแรกคือการตัดสินใจว่าคุณจะทำพิธีกรรมที่ไหนประตูหลักของบ้านหรือที่ทำงานของคุณนั้นขอแนะนำอย่างยิ่งเนื่องจากเป็นประตูที่พลังงานจะไหลเข้าสู่สิ่งแวดล้อมหากคุณไม่สามารถใช้ประตูหน้าบ้านได้คุณยังสามารถเลือกพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ในบ้านได้เช่นแท่นบูชาหรือโต๊ะที่สงวนไว้สำหรับการปฏิบัติธรรม เคลียร์พื้นที่ ก่อนจะเริ่มให้แน่ใจว่าพื้นที่นั้นสะอาดและเป็นระเบียบเรียบร้อยซึ่งรวมถึงการทำความสะอาดทางกายภาพกำจัดฝุ่นหรือสิ่งของที่ไม่จำเป็นและการทำความสะอาดพลังงานในการทำเช่นนี้คุณสามารถจุดธูปโรสแมรี่หรือเศษขาวเพื่อชำระล้างพื้นที่จินตนาการว่าพลังงานเชิงลบทั้งหมดถูกขจัดออกไปและถูกแทนที่ด้วยพลังงานเชิงบวก เขียนเจตนาของคุณ หยิบกระดาษขาวและปากกาแล้วเขียนเจตนาของคุณอย่างชัดเจนและเฉพาะเจาะจงตัวอย่างเช่น ฉันดึงดูดความมั่งคั่งทางการเงินเข้ามาในชีวิตของฉัน ขอให้โอกาสใหม่ๆสำหรับการเติบโตมาหาฉัน ฉันสร้างพื้นที่เพื่อรับความเจริญรุ่งเรืองในทุกแง่มุมของชีวิต เขียนด้วยศรัทธาและความเชื่อมั่นราวกับว่าเจตนานี้เกิดขึ้นแล้วเชื่อใจว่าจักรวาลกำลังรับฟังและพร้อมที่จะตอบสนอง เตรียมอบเชย หากคุณใช้แท่งอบเชยให้ห่อกระดาษที่มีข้อความเจตนาไว้รอบๆและมัดด้วยเชือกสีทองหรือสีเหลืองสีที่เกี่ยวข้องกับความเจริญรุ่งเรืองหากคุณใช้ผงอบเชยให้วางกระดาษที่มีข้อความเจตนาไว้ในขวดเล็กหรือถุงผ้าแล้วโรยผงอบเชยไว้ด้านบนปิดภาชนะให้แน่นเพื่อป้องกันไม่ให้ผงกระจาย จุดเทียน ในวันที่ สามสิบ มิถุนายนเวลาพลบค่ำให้วางอบเชยที่เตรียมไว้ไว้ที่ทางเข้าบ้านของคุณหรือในสถานที่ที่เลือกจากนั้นวางเทียนสีเหลืองหรือสีทองไว้ในที่ใส่เทียนที่ปลอดภัยข้างๆอบเชยจุดเทียนโดยจดจ่อกับข้อความเจตนาที่เขียนไว้ท่องในใจหรือออกเสียง ด้วยพลังของอบเชยฉันเปิดประตูสู่ความอุดมสมบูรณ์ขอให้พลังงานเชิงลบทั้งหมดเปลี่ยนเป็นความเจริญรุ่งเรืองขอให้เงินและโอกาสไหลมาหาฉันตอนนี้ จินตนาการถึงความปรารถนาของคุณที่เป็นจริงลองนึกภาพว่าเงินจะเข้ามาในชีวิตคุณบิลต่างๆจ่ายได้ง่ายเลื่อนตำแหน่งในที่ทำงานและโอกาสใหม่ๆที่เกิดขึ้นยิ่งภาพของคุณชัดเจนมากเท่าไหร่การแสดงออกก็จะมีพลังมากขึ้นเท่านั้น ทิ้งอบเชยไว้ในที่เดิมเป็นเวลาเจ็ด วัน หลังจากจุดเทียนและให้ทิ้งอบเชยไว้ในที่ที่เลือกไว้เป็นเวลาเจ็ดวันพอดีในช่วงเวลานี้ให้รักษาความสะอาดพื้นที่และอย่าเอาออกหลังจากเจ็ดวันแล้วให้เอาอบเชยออกและทิ้งในสวนสวนสาธารณะหรือพื้นที่โล่งอื่นๆหลีกเลี่ยงการทิ้งลงถังขยะเพราะอาจทำให้พลังงานบวกที่สร้างขึ้นมาถูกขัดขวางได้ เคล็ดลับสำคัญ เวลาที่เหมาะสมแนะนำให้ทิ้งช่วงเย็นเพราะเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านจากกลางวันเป็นกลางคืนเป็นสัญลักษณ์ของเวลาที่เหมาะสมที่สุดในการปลดปล่อยสิ่งเก่าๆและดึงดูดสิ่งใหม่ๆเข้ามา ข้างขึ้นข้างแรมแม้ว่าพิธีกรรมนี้จะได้ผลในทุกข้างขึ้น แต่จะทรงพลังเป็นพิเศษหากทำในช่วงข้างขึ้นซึ่งเกี่ยวข้องกับการเจริญเติบโตและการขยายตัว เจตนาบริสุทธิ์จำไว้ว่าเจตนาเป็นกุญแจสำคัญของพิธีกรรมใดๆทำทุกอย่างด้วยศรัทธาความกตัญญูและความไว้วางใจว่าจักรวาลกำลังสมคบคิดเพื่อประโยชน์ของคุณ หากทำตามขั้นตอนเหล่านี้คุณจะส่งข้อความที่ชัดเจนไปยังจักรวาลว่าฉันพร้อมที่จะรับความเจริญรุ่งเรืองแล้วเมื่อคุณรวมเจตนาศรัทธาและการกระทำจริงเข้าด้วยกันผลลัพธ์ที่ได้ก็จะน่าทึ่งมาก ตอนนี้เรามาสำรวจประโยชน์และผลลัพธ์ที่สัญญาไว้จากพิธีกรรมนี้กันดีกว่าคุณจะเข้าใจว่าการเปลี่ยนแปลงทางพลังงานเหล่านี้สามารถส่งผลต่อชีวิตของคุณได้อย่างไรในรูปแบบที่เป็นรูปธรรมและคาดไม่ถึงอ่านต่อ ประโยชน์ ตอนนี้คุณทราบวิธีทำพิธีกรรมอบเชยในวันที่ สามสิบ มิถุนายนและมาพูดถึงประโยชน์และผลลัพธ์ที่คุณคาดหวังได้เมื่อนำไปปฏิบัติจริงกันดีกว่านี้คือช่วงเวลาที่คุณจะเข้าใจว่าทำไมพิธีกรรมนี้จึงทรงพลังมากและพิธีกรรมนี้สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณได้อย่างเป็นรูปธรรมและยั่งยืนได้อย่างไร การชำระล้างพลังงานและการทำลายสิ่งอุดตัน ประโยชน์แรกและทันทีที่สุดของพิธีกรรมนี้คือการชำระล้างพลังงานอบเชยมีพลังงานที่สดใสและอบอุ่นซึ่งทำหน้าที่เหมือนผงซักฟอกทางจิตวิญญาณช่วยขจัดพลังงานเชิงลบที่สะสมอยู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งพลังงานที่เกี่ยวข้องกับความขาดแคลนและอุปสรรคทางการเงินเมื่อคุณทำพิธีกรรมนี้คุณกำลังเปิดทางให้ความมั่งคั่งเข้ามาในชีวิตของคุณอย่างแท้จริง ผู้ที่รู้สึกติดอยู่ในวังวนของความยากลำบากทางการเงินมักจะมีพลังงานที่หยุดนิ่งหรือหนักหน่วงพิธีกรรมนี้ทำหน้าที่เสมือนการรีเซ็ตพลังงานโดยขจัดสิ่งกีดขวางที่มองไม่เห็นเหล่านี้ออกไปและเปิดโอกาสให้เกิดโอกาสใหม่ๆขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติเหมือนกับการเปิดหน้าต่างในห้องที่ปิดอยู่อากาศบริสุทธิ์จะเข้ามาทำให้ห้องสดชื่นขึ้นและนำความมีชีวิตชีวามาให้ ดึงดูดความมั่งคั่งทางการเงิน เป้าหมายหลักประการหนึ่งของพิธีกรรมนี้คือการดึงดูดความมั่งคั่งทางการเงินแต่มีข้อสังเกตสำคัญประการหนึ่งว่าเมื่อเราพูดถึงความมั่งคั่งเราไม่ได้พูดถึงแค่เงินเท่านั้นเรากำลังพูดถึงความอุดมสมบูรณ์ในทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นการเลื่อนตำแหน่งในที่ทำงานรายได้ที่เพิ่มขึ้นโอกาสทางธุรกิจการคืนเงินที่ไม่คาดคิดหรือแม้แต่ของขวัญและมรดก พิธีกรรมนี้ทำหน้าที่เป็นแม่เหล็กสำหรับพลังงานที่ดีที่เกี่ยวข้องกับความมั่งคั่งเมื่อคุณรวมพลังของอบเชยเข้ากับความตั้งใจที่ชัดเจนในการดึงดูดความมั่งคั่งคุณก็กำลังส่งข้อความอันทรงพลังไปยังจักรวาลและจักรวาลจะตอบสนองต่อความตั้งใจของเราเสมอ ดังนั้นเตรียมพร้อมที่จะเห็นการเปลี่ยนแปลงในเชิงบวกเริ่มเกิดขึ้นในชีวิตทางการเงินของคุณ การปรับสมดุลของบ้านและการปรับปรุงสภาพแวดล้อมของครอบครัว นอกจากการดึงดูดความมั่งคั่งแล้วพิธีกรรมนี้ยังปรับสมดุลให้กับสภาพแวดล้อมที่ประกอบพิธีกรรมอีกด้วยการวางอบเชยไว้ที่ทางเข้าบ้านหรือที่ทำงานจะช่วยสร้างเกราะป้องกันจากพลังงานเชิงลบภายนอกซึ่งหมายความว่าบ้านหรือที่ทำงานของคุณจะกลายเป็นพื้นที่ที่สว่างไสวและเป็นมิตรมากขึ้น ซึ่งนำไปสู่ความสำเร็จ หลายคนรายงานว่าหลังจากทำพิธีกรรมที่คล้ายคลึงกันพวกเขาสังเกตเห็นว่าความสัมพันธ์ในครอบครัวและสภาพแวดล้อมในบ้านดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดการทะเลาะเบาะแว้งลดลงพลังงานกลายเป็นบวกมากขึ้นและผู้อยู่อาศัยทุกคนเริ่มรู้สึกถึงความสงบและความสามัคคีผลกระทบทางอารมณ์และจิตวิญญาณนี้มีความสำคัญเนื่องจากความเจริญรุ่งเรืองไม่ได้จำกัดอยู่แค่เงินเท่านั้นแต่ยังรวมถึงความเป็นอยู่ที่ดีและคุณภาพชีวิตด้วย เสริมสร้างความเชื่อมโยงของคุณกับจักรวาล ประโยชน์อันน่าทึ่งอีกประการหนึ่งของพิธีกรรมนี้ก็คือจะช่วยเสริมสร้างความเชื่อมโยงของคุณกับจักรวาลและสัญชาตญาณของคุณเองเมื่อคุณก้าวไปแต่ละก้าวด้วยศรัทธาและตั้งใจคุณจะได้เรียนรู้ที่จะไว้วางใจกระแสแห่งชีวิตและรับรู้สัญญาณที่จักรวาลส่งมาความไว้วางใจนี้มีความสำคัญต่อการแสดงความปรารถนาของคุณเพราะยิ่งคุณมีความสอดคล้องกับจักรวาลมากเท่าไรสิ่งต่างๆก็จะเริ่มไหลไปเร็วขึ้นเท่านั้น พิธีกรรมนี้ยังช่วยตั้งโปรแกรมจิตใจของคุณใหม่เพื่อให้คิดในแง่ของความอุดมสมบูรณ์มากกว่าความขาดแคลนหลายครั้งความคิดที่จำกัดของเราเป็นอุปสรรคที่ยิ่งใหญ่ที่สุดต่อความสำเร็จทางการเงินการกล่าวคำยืนยันเชิงบวกซ้ำๆและจินตนาการถึงเงินที่เข้ามาในชีวิตของคุณคุณกำลังแทนที่ความเชื่อเชิงลบด้วยความคิดแห่งความเจริญรุ่งเรือง วัฏจักรใหม่แห่งความอุดมสมบูรณ์ ในที่สุดพิธีกรรมนี้ถือเป็นจุดเริ่มต้นของวัฏจักรใหม่แห่งความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตของคุณวันที่ สามสิบ มิถุนายนเป็นประตูสู่พลังงานที่ไม่เหมือนใครและด้วยการใช้ประโยชน์จากวันที่นี้ในการทำพิธีกรรมคุณกำลังปลูกเมล็ดพันธุ์อันทรงพลังที่จะเติบโตต่อไปในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าเตรียมเก็บเกี่ยวผลจากเมล็ดพันธุ์นี้ในวัฏจักรที่จะมาถึงไม่ว่าจะเป็นเงินโอกาสหรือความสำเร็จส่วนตัว ผลกระทบทางอารมณ์และความหวัง ฉันอยากจะฝากข้อความสุดท้ายก่อนที่เราจะไปยังหัวข้อต่อไปอย่าประเมินพลังของการกระทำเล็กๆน้อยๆต่ำเกินไปการวางอบเชยไว้ที่หน้าประตูบ้านอาจดูเหมือนเป็นเรื่องง่าย แต่เมื่อทำด้วยศรัทธาและตั้งใจแล้วก็สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณได้อย่างล้ำลึกพิธีกรรมนี้เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าบางครั้งวิธีแก้ปัญหาที่มีประสิทธิผลที่สุดก็เป็นสิ่งที่เข้าถึงได้มากที่สุด หากคุณกำลังเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบากจงรู้ไว้ว่ายังมีความหวังพลังงานแห่งความเจริญรุ่งเรืองมีให้ทุกคนและพิธีกรรมนี้เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการเชื่อมโยงพลังงานดังกล่าวเชื่อมั่นในกระบวนการปฏิบัติตามคำแนะนำด้วยความทุ่มเทและเปิดใจของคุณเพื่อรับพรที่เข้ามาหาคุณ ตอนนี้คุณได้เรียนรู้วิธีทำพิธีก่อนมอบเชยและเข้าใจถึงประโยชน์อันทรงพลังที่อบเชยสามารถมอบให้กับชีวิตของคุณได้แล้วฉันต้องการแบ่งปันเคล็ดลับพิเศษเพิ่มเติมที่สามารถเสริมผลลัพธ์ให้ดียิ่งขึ้นโบนัสนี้เป็นส่วนเสริมที่สมบูรณ์แบบสำหรับพิธีกรรมและได้รับการออกแบบมาเพื่อช่วยให้คุณขยายเจตนาของคุณขจัดพลังงานเชิงลบและดึงดูดความอุดมสมบูรณ์ในรูปแบบที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น พลังของคำยืนยันเชิงบวก หนึ่งในเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดในการแสดงความเจริญรุ่งเรืองคือการใช้คำยืนยันเชิงบวกคำพูดมีพลังพวกมันหล่อหลอมความเป็นจริงของเราและส่งผลโดยตรงต่อการสั่นสะเทือนของเราเมื่อใช้ร่วมกับพิธีกรรมเช่นนี้คำยืนยันจะทำหน้าที่เป็นเชื้อเพลิงเพิ่มเติมเพื่อเร่งผลลัพธ์ นี่คือคำยืนยันเฉพาะที่คุณสามารถใช้ระหว่างพิธีกรรมนี้หรือในเวลาอื่นของวัน ความอุดมสมบูรณ์ไหลมาหาฉันอย่างล้นเหลือและไม่ต้องใช้ความพยายามฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดความเจริญรุ่งเรืองและทุกพื้นที่ในชีวิตของฉันเต็มไปด้วยความมั่งคั่งโอกาสและพร การกล่าวคำยืนยันนี้ซ้ำๆในขณะทำพิธีกรรมโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคุณจุดเทียนจะสร้างการเชื่อมโยงที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นกับพลังงานแห่งความเจริญรุ่งเรืองจินตนาการถึงคำเหล่านี้ที่กลายเป็นชีวิตภายในตัวคุณราวกับว่ามันกำลังแสดงออกมาในขณะที่คุณพูดคำเหล่านี้ แต่ไม่ต้องหยุดเพียงแค่นั้นเพื่อให้ได้ผลสูงสุดฉันขอแนะนำให้คุณนำคำยืนยันนี้ไปใช้ในกิจวัตรประจำวันของคุณท่องซ้ำเมื่อคุณตื่นนอนก่อนนอนหรือเมื่อใดก็ตามที่คุณรู้สึกว่าจำเป็นต้องย้ำเจตนาของคุณคุณสามารถเขียนวลีนี้ซ้ำๆในสมุดบันทึกได้หลายครั้งเพื่อเป็นวิธียึดโยงไว้ในใจและความคิดของคุณมากยิ่งขึ้น พลังของเกลือหยาบในการชำระล้างพลังงาน ความลับอันทรงพลังอีกประการหนึ่งที่ผสมผสานอย่างลงตัวกับพิธีกรรมนี้คือการใช้เกลือหยาบเกลือมีคุณสมบัติในการชำระล้างและใช้กันอย่างแพร่หลายในแนวทางจิตวิญญาณเพื่อชำระล้างพลังงานเชิงลบก่อนที่จะทำพิธีกรรมอบเชยคุณสามารถชำระล้างพลังงานออกจากสภาพแวดล้อมที่ประกอบพิธีกรรมได้อย่างสมบูรณ์ วิธีการมีดังนี้ โรยเกลือหยาบในมุมต่างๆของบ้านหรือที่ทำงานโดยเฉพาะบริเวณใกล้ประตูหน้าบ้าน ทิ้งเกลือไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังจากนั้นให้เอาเกลือออกแล้วโยนทิ้งในที่โล่งเช่นสวนหรือสวนสาธารณะ ขณะที่โรยเกลือให้จินตนาการว่าเกลือดูดซับพลังงานหนักและพลังงานลบทั้งหมดไว้ การปฏิบัติง่ายๆนี้ช่วยสร้างสภาพแวดล้อมที่สะอาดยิ่งขึ้นและเปิดรับพลังงานแห่งความเจริญรุ่งเรืองที่คุณดึงดูดมาด้วยอบเชยเมื่อทำร่วมกับพิธีกรรมอบเชยจะทำหน้าที่เป็นรากฐานที่มั่นคงเพื่อให้แน่ใจว่าผลลัพธ์จะมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น หากคุณชอบใช้คริสตัลโปรดทราบว่าคริสตัลสามารถเป็นพันธมิตรที่ดีในพิธีกรรมนี้ได้คริสตัลบางชนิดมีความเกี่ยวข้องกับความเจริญรุ่งเรืองเป็นพิเศษและสามารถขยายผลของอบเชยได้ต่อไปนี้คือตัวอย่างบางส่วน ซิทรินเรียกอีกอย่างว่าคริสตัลแห่งความอุดมสมบูรณ์ดึงดูดเงินความสำเร็จและโอกาส ไพไรต์เรียกอีกอย่างว่าทองคำของคนโง่เป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งทางวัตถุและพลังงานที่สดใส ควอตซ์สีเขียวเกี่ยวข้องกับการเติบโตทางการเงินและความเจริญรุ่งเรืองในทุกด้าน คุณสามารถวางคริสตัลเหล่านี้ไว้ข้างเทียนสีเหลืองระหว่างพิธีกรรมจากนั้นวางคริสตัลไว้ในที่ที่มองเห็นได้เช่นโต๊ะทำงานหรือแท่นบูชาเพื่อดึงดูดพลังงานที่ดีต่อไป สุดท้ายนี้ฉันต้องการเน้นย้ำถึงสิ่งที่เรามักมองข้ามไปแต่เป็นสิ่งสำคัญในการแสดงออกถึงความอุดมสมบูรณ์นั่นคือความกตัญญูจักรวาลชอบเมื่อเรารู้สึกกตัญญูและการฝึกฝนความกตัญญูทุกวันสามารถเปิดประตูที่ไม่คาดคิดในชีวิตของคุณได้ ในช่วงเจ็ดวันที่อบเชยยังคงอยู่ในสถานที่ที่เลือกให้พักทุกวันเพื่อแสดงความขอบคุณสำหรับพรที่คุณมีอยู่แล้วจดรายการอย่างน้อยสามสิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณไว้ในใจหรือในสมุดบันทึกไม่ว่าจะเป็นสุขภาพครอบครัวงานหรือแม้แต่ช่วงเวลาแห่งความสุขเล็กๆน้อยๆการปฏิบัติง่ายๆนี้จะเปลี่ยนความถี่การสั่นสะเทือนของคุณและส่งสัญญาณไปยังจักรวาลว่าคุณพร้อมที่จะรับมากขึ้นอีก โปรดจำไว้ว่าพิธีกรรมนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของอบเชยหรือคำวิเศษเท่านั้นแต่เป็นเรื่องของเจตนาศรัทธาและการกระทำทุกก้าวที่คุณก้าวไปด้วยความชัดเจนและทุ่มเทจะสร้างคลื่นพลังงานที่สะท้อนไปในจักรวาลและเมื่อคุณเพิ่มเคล็ดลับพิเศษเหล่านี้เช่นคำยืนยันเกลือหินคริสตัลและความกตัญญูคุณก็กำลังสร้างพลังที่ยิ่งใหญ่ขึ้นเพื่อดึงดูดความเจริญรุ่งเรือง หากคุณปฏิบัติตามแนวทางเหล่านี้ด้วยความมั่นใจคุณก็กำลังก้าวไปอีกขั้นในการเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงของคุณเตรียมพร้อมที่จะเห็นการเปลี่ยนแปลงในเชิงบวกที่เริ่มเกิดขึ้นในชีวิตของคุณและอย่าลืมเฉลิมฉลองความสำเร็จแต่ละอย่างไม่ว่าจะเล็กน้อยเพียงใดก็ตาม เราได้มาถึงช่วงสุดท้ายของวิดีโอนี้แล้วแต่ก่อนจะสรุปฉันอยากจะฝากข้อความอันทรงพลังและคำเชิญชวนพิเศษให้คุณเดินหน้าสู่เส้นทางแห่งความเจริญรุ่งเรืองต่อไป นี่คือจุดที่คุณสามารถเปลี่ยนทุกสิ่งที่เรียนรู้ในวันนี้ให้กลายเป็นการกระทำจริงและเริ่มแสดงการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงในชีวิตของคุณ หากคุณตัดสินใจทำพิธีกรรมอบเชยนี้ในวันที่ สามสิบ มิถุนายนฉันอยากฟังประสบการณ์ของคุณแสดงความคิดเห็นด้านล่างโดยพูดว่าฉันดึงดูดความอุดมสมบูรณ์หรือฉันพร้อมที่จะรับความเจริญรุ่งเรืองแล้วการกระทำง่ายๆนี้ไม่เพียงแต่ช่วยแสดงเจตนาของคุณเท่านั้นแต่ยังสร้างกระแสพลังงานเชิงบวกระหว่างทุกคนที่เข้าร่วมพิธีกรรมนี้ด้วย นอกจากนี้หากคุณรู้สึกถึงผลลัพธ์ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยในพลังงานของบ้านของคุณหรือบางสิ่งที่เป็นรูปธรรมมากขึ้นเช่นโอกาสทางการเงินที่ไม่คาดคิดโปรดกลับมาที่นี่และบอกเราคำพูดของคุณสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้คนอื่นเริ่มต้นการเดินทางนี้เช่นกันฉันอ่านความคิดเห็นทั้งหมดและมีความสุขอย่างแท้จริงที่ได้ฟังเรื่องราวการเปลี่ยนแปลงของคุณ หากคุณชอบเนื้อหานี้และรู้สึกว่าเนื้อหานี้เพิ่มคุณค่าให้กับชีวิตของคุณโปรดเข้าร่วมชุมชนของเราคลิกปุ่มสมัครรับข้อมูลและเปิดใช้งานกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนทุกครั้งที่ฉันโพสต์วิดีโอใหม่เกี่ยวกับพิธีกรรมคาถาและการปฏิบัติทางจิตวิญญาณที่นี่บนช่องเราแบ่งปันความรู้ที่สามารถช่วยให้คุณดึงดูดความรักการปกป้องความเจริญรุ่งเรืองและอื่นๆอีกมากมาย และลองเดาดูสิว่าอะไรจะเกิดขึ้นหากคุณรู้จักใครสักคนที่กำลังประสบปัญหาทางการเงินหรือต้องการพลังงานเพิ่มเพียงเล็กน้อยลองแชร์วิดีโอนี้กับเขาดูบางครั้งท่าทางง่ายๆเช่นนี้สามารถสร้างความแตกต่างให้กับชีวิตของใครบางคนได้เมื่อเราร่วมมือกันเราสามารถส่งต่อแสงสว่างความอุดมสมบูรณ์และพลังงานที่ดีไปทั่วโลกได้ จำไว้ว่าพิธีกรรมนี้เป็นจุดเริ่มต้นไม่ใช่จุดสิ้นสุดความเจริญรุ่งเรืองคือการเดินทางและการรักษาระดับพลังงานให้สูงนั้นมีความสำคัญต่อการดึงดูดผลลัพธ์ที่สม่ำเสมอนั่นเป็นเหตุผลที่ฉันแนะนำให้คุณปฏิบัติตามเคล็ดลับเพิ่มเติมที่ฉันแบ่งปันต่อไปเช่นท่องคำยืนยันเชิงบวกใช้คริสตัลและแสดงความกตัญญูกตเวทีทุกวันยิ่งคุณลงทุนในตัวเองและการเชื่อมต่อของคุณกับจักรวาลมากเท่าไรสิ่งต่างๆก็จะเริ่มไหลมาเร็วขึ้นเท่านั้น เคล็ดลับสำคัญอีกประการหนึ่งเปิดรับโอกาสอยู่เสมอหลายครั้งความอุดมสมบูรณ์มาถึงในรูปแบบที่คาดไม่ถึงอาจผ่านมิตรภาพใหม่ความคิดสร้างสรรค์หรือแม้แต่ความบังเอิญเล็กๆน้อยๆจงใส่ใจสัญญาณของจักรวาลและคว้าทุกโอกาสที่เข้ามาก่อนจะสรุปฉันอยากให้คุณพิจารณาคำถามสำคัญข้อหนึ่งความเจริญรุ่งเรืองมีความหมายอย่างไรสำหรับฉันสำหรับบางคนมันคือเงินสำหรับคนอื่นๆก็คือสุขภาพความสัมพันธ์ความสงบภายในหรือความสมหวังในชีวิตเมื่อคุณกำหนดความหมายของความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตของคุณอย่างชัดเจนแล้วคุณจะปรับเจตนา ของคุณให้สอดคล้องกับความปรารถนาที่ลึกซึ้งที่สุดของคุณซึ่งจะทำให้พิธีกรรมหรือการปฏิบัติใดๆก็ตามมีพลังมากยิ่งขึ้น ฉันอยากจะจบด้วยข้อความให้กำลังใจคุณมีความสามารถในการสร้างชีวิตที่คุณต้องการไม่ว่าตอนนี้คุณจะอยู่ที่ไหนหรือเผชิญกับความท้าทายใดๆในอดีตอนาคตของคุณถูกกำหนดโดยทางเลือกที่คุณทำในวันนี้พิธีกรรมอบเชยนี้เป็นเพียงเครื่องมือเท่านั้นพลังที่แท้จริงอยู่ภายในตัวคุณเชื่อมั่นในกระบวนการมีศรัทธาในจักรวาลและเหนือสิ่งอื่นใดเชื่อมั่นในตัวเอง จำไว้ว่าความเจริญรุ่งเรืองไม่ได้มาจากโชคแต่เป็นผลจากเจตนาการกระทำและการปรับให้สอดคล้องกับพลังจักรวาลและตอนนี้ด้วยพิธีกรรมนี้และเคล็ดลับทั้งหมดที่เราแบ่งปันคุณก็พร้อมมากกว่าที่เคยที่จะดึงดูดความอุดมสมบูรณ์เข้ามาในทุกด้านของชีวิตของคุณ ขอบคุณมากที่รับชมมาจนถึงตอนนี้ฉันหวังว่าคุณจะพบว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์และสร้างแรงบันดาลใจฝึกฝนต่อไปเชื่อต่อไปและที่สำคัญที่สุดคือทำให้ชีวิตในฝันของคุณเป็นจริง ฉันหวังว่าจะได้พบคุณอีกครั้งในวิดีโอหน้าซึ่งเราจะมาสำรวจแนวทางปฏิบัติที่ทรงพลังยิ่งขึ้นเพื่อเพิ่มพลังและเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงของคุณ จนกว่าจะถึงเวลานั้นโปรดจำไว้ว่าความอุดมสมบูรณ์กำลังมาถึงแล้ว